เหมือนอย่างสถานการณ์โควิดนี่แหละ เชื้อโควิดก็มีอยู่ ผู้คนติดเชื้อก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ ปรับตัว ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงทำความเข้าใจใหม่ เช่นเดียวกันท่านเปรียบเทียบเรื่องของทุกข์ ทุกข์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราจะละ แต่ทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่กับมัน ทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับมัน สิ่งที่ควรละคือตัณหาต่างหาก ตัณหาเป็นสิ่งที่ควรละ นี่บอกไว้เป็นการเทศกันแรกในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเลย ว่าทุกข์ควรทำความเข้าใจ คำว่าทำความเข้าใจก็เหมือนโควิดนี่แหละ เราต้องเข้าใจเชื้อ เราต้องเข้าใจวิธีการที่จะอยู่ร่วมกับมันยอมรับมันให้ได้ ส่วนตัณหาคือสิ่งที่ควรละ เพราะฉะนั้นเรามีทุกข์อยู่คือขันธ์คือกายของเราคือสิ่งแวดล้อมต่างๆ เราต้องเรียนรู้ที่อยู่กับมัน นี่คือหลักธรรมที่เราจะต้องนำมาทำความเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเราจะอยู่กับทุกข์ยังไงไม่ให้ทุกข์ เหมือนลิ้นงูในปากงู คือถ้าเราละตัณหาได้ เราจะอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์